Fight fire with fire.
Arrow to your knee.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับผมนาย Red Wolf และวันนี้เราอยู่กับ Kingdom Rush Vengeance part ที่ ยี่สิบสี่ นะครับ part ที่แล้วครับเราบุกทำลายชนเผ่าอนูเลียนนะครับที่อยู่เกาะตรงกลางจนราบคาบครับ แล้วก็เป็นบอสที่ปราบได้ง่ายมากๆ ถ้ารู้วิธีการนะครับ ซึ่งตอนนี้ครับเราเหลือแค่เพียงด่านสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับด่าน Elite หรือด่านเสริมนะครับของซีรีส์ Kingdom Rush ภาค Vengeance นะครับ แล้ววันนี้เราจะขยับเข้าสู่ดินแดนเหนือ ที่ที่ปัญหายังไม่ได้ถูกแก้อย่างสมบูรณ์นะครับ โดยวันนี้เราจะอยู่กับด่านด่านนี้ครับ วันนี้เราอยู่กับด่านที่ชื่อว่า Breaking Ice นะครับ ในส่วนของรายละเอียดข้อมูลด่านนะครับ <coughs>
เห็นได้ชัดว่าเรื่องราวในการดำรงอยู่ของบรรพบุรุษราชินีน้ำแข็งเป็นเรื่องจริง ปืนใหญ่ของเราได้ปลดปล่อยนางออกจากที่คุมขัง แต่คราวนี้ฤดูหนาวชั่วนิรันดร์ได้แผ่ขยายออกไปทั่วโลก เราไม่มีทางเลือก เจ้าพร้อมที่จะพิชิตตำนานแล้วหรือยัง
ราชินีน้ำแข็งแห่งยุคโบราณเหรอ เดี๋ยวมันจะมีอะไร เออ ก็ไม่ได้เหนือความคาดหมายเท่าไหร่สำหรับการเจอกับบอสที่เป็นราชินีน้ำแข็งในด่านที่เป็นน้ำแข็งนะ อ่ะ ในส่วนฮีโร่ คราวนี้ผมว่าอัปเกรดให้เต็มไปเลยดีกว่า วันนี้เก็บเลเวลฮีโร่จุนไปให้เต็ม ไม่ต้องเปลี่ยนแล้วกัน อืม อัพนี้ให้หมด skill ultimate ค่อยหลังสุดเลย โอเค แล้วก็หอคอย เอาละ จากที่เล่นๆมาในด่านพวกนั้นก็ คราวนี้เราอย่างอื่นออกดีกว่า นี่เราเอาใช้นี้
So hot right now.
แล้วก็หอเวท เอ่อ น้ำแข็งต้องเจอกับไฟ
From fire reborn!
แล้วก็ สวามติงเอาออกไปก่อนดีกว่า ไม่น่าจะเข้ากับด่านนี้เท่าไหร่ เอ่อ ยังไงดี ยังไงดี ใช้ Wicked Sister ก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าใช้งานยาก อ่ะ เอา Dark Knight มาแทนแล้วกัน
Make my day!
แล้วก็อันนี้ ใช้กำลังเสริมหน่อย น่าจะเสริมกำลังได้ดีกับ Dark Knight ด้วย โอเค งานนี้มาหนาวกันอีกรอบนึงกับด่านทางเหนือกันละ ถึงเวลาเผชิญหน้าราชินีน้ำแข็งที่คิดจะทำให้โลกเป็นยุคน้ำแข็ง อ้าว งั้นมาเลย ลุย หนุกแน่งานนี้
ในยุคก่อน ราชินีน้ำแข็ง วิญญาณแห่งความหนาวเหน็บแห่งแดนเหนือได้แผ่กระจายความหนาวอันเย็นเยือกไปทั่วทั้งโลก จนกระทั่งนักเวทที่เก่งที่สุดได้ตัดสินใจที่จะผนึกนางเอาไว้ในน้ำแข็ง และหวังว่านางจะไม่มีวันได้หนีออกมา
ก็คงจะไม่ใช่อย่างนั้นแล้วล่ะนะ วันนี้ดันปลุกราชินีน้ำแข็งขึ้นมาแล้ว ราชินีน้ำแข็งถูกปลุกแล้ว โอเค มาดันใช่ไหม
I don't bite much.
แล้วนี่อะไรวะเนี่ย เฮ้ย กัปตันอเมริกาเหรอ เดี๋ยวอะไรเนี่ย มีอะไรให้ให้เล่นไหม ไม่มีอะไรให้เล่นเว้ย อะไรวะเนี่ย Snow Golem โอเค แสดงว่าใช้ Snow Golem ช่วยมาได้ แต่ต้องจ่ายเงิน อ๋อ งั้นเอานี้ก่อน ก่อนอื่นเลยก็ อืม ใช้นี่ เตาหลอม มรณะ
Smell the ashes.
เตาหลอม
Something's burning.
เครื่องคั่วกาแฟมากกว่ามั้งอันนี้ดูแล้ว แล้วก็ เออ เอานี้
Nature's my weapon.
เอ่อ เพิ่มอันนี้
Feel the wrath of nature.
แล้วก็คน ฐานคนตรงนี้
Swift as a coursing river.
Dark Knight
Here comes the pain for the Dark Lord.
โอเค
Too slow.
แล้วก็มีงบอีกนิดหน่อย สร้างอะไรได้อีก
Burn, burn, burn!
อันนี้แล้วกัน
Light my fire.
ก็ใช้อันนี้
Bow and blade.
อืม
Swift as a coursing river.
มีอย่างอื่นอีกไหมเนี่ย ค่ายของ Dark Knight ข้างล่างการป้องกันยังดูเลาะแหละไปนิดนึง เอาละมันมาด้านนี้ใช่ไหม
Fight fire with fire.
อืม เอามา เป็นไงเป็นกัน
I'm the captain now.
ไม่ใช่นี่
Come here, I dare you.
เป็นกำลังเสริมอีกทีนึง มีเกาะต้านเวท อืม อืม ต้านเวทระดับสูงซะด้วย เอามา สกัดไว้ อัปเกรดไป เอานี่ เอาไปกิน Dark Knight นะอึดมาก ข้อดีของมันแหละ
Let's crack some skulls!
ข้างล่างมาละ มานี่ มา โอเค มานี่มา อืม พวกนี้เป็นพวกต้านเวทซะส่วนใหญ่ด้วย อืม
Hell's Kitchen.
เพิ่มเข้าไปอีก
Come here, I dare you!
เข้ามา โดนเขาให้ เดี๋ยว เอานี่เพิ่ม
Smell the ashes.
โอเค นี่ สกัดไว้ เพิ่มกำลังหน่อย มา ยิง
Let's crack some skulls!
สกัดไว้ สกัดไว้
Electrifying!
เอาเลย เฮ้ย อะไรเนี่ย ไอซ์โกเลมเหรอ
Come here, I dare you!
โอเค นี่ เอามา นี่ เอาไปเลย อืม เพิ่มไปอีก เอายิง ซัดสกัดหน้าไว้อ่ะ
Crack some skulls!
โอเค พังละ เพิ่ม
Nature's my weapon.
สกัดไว้
Here, I dare you!
โจมตีให้แรงขึ้น เอามา สกัดไว้ก่อน อืม ไปเดี๋ยวไป เอามามามา อ่าตายเรียบร้อยแล้วล่ะ เพิ่มไปอีก โอเคมา ไม่มาเพียบเลยด้านล่าง ยิง ไว้ก่อน
Too slow.
โอ๊ยอะไรวะ Frozen Heart เป็นวิญญาณแห่งน้ำแข็งที่มีหน้าที่รับใช้ราชินีน้ำแข็ง มันไม่สามารถหยุดได้ จุดเด่นมีข้อเดียวก็คือ สามารถฟื้นคืนชีพได้จากวิญญาณเหรอ วิญญาณเนี่ยนะ เอา ไปอีก เอาละสำหรับศัตรูที่มากันเยอะๆแบบนี้ก็ต้อง
Something's burning.
เอาเลย ปึ้งอ้าว สกัดมันไว้ อย่าให้หนีได้นะบอกไว้ก่อน เออ โอเค ยังรอดอยู่ยังรอดอยู่ อืม เดี๋ยวอัปเกรดอันนี้หน่อย น่าช่วยได้เยอะ อุ้ย แสบนะเอา อืม เอามา เอานี่ อืม อืม มา มานี่ แล้วยิงนี่ซะ อืม คิดว่าผ่านได้ก็ลองดูเลย มันคืนชีพได้ อืม เรียบร้อย ออกมาอีกนิดนึง โอเค มาเลย ให้เวทสองด้านแข็งแกร่งพอ เวลาไว้
Come here, I dare you.
ยิง อืม เข้ามา
Feel the wrath of nature.
เป็นไง สกัดไว้ อย่าให้มันผ่านไปได้
For the Dark Lord.
นี่ อืม เวฟหกแล้ว โอ้ย
Your bases belong to the depths.
ข้างล่าง มาช่วยหน่อยเร็ว อืม
I don't bite much.
เข้ามา โอ้ย กดไม่ทัน
I'm the captain now.
ยุ่งไปหมดเลยตอนนี้ อืม เอาไหม
Electrifying!
ไว้ได้สักสามร้อยกันดีกว่าไหมเนี่ย อืม
Let's crack some skulls!
ไป เอานี่ไป อืม อันนี้เละหรือยัง
Bow and blade.
Come here, I dare you!
อันนี้
Your bases belong to me.
ยิง อืม อืม โอเค สามร้อย
Fire reborn!
มา
From the depths, ready to serve!
นี่ ยิง ลงมาจัดการเลย ยังไม่หลุดเข้าไปก็ดีละ ในตอนนี้นะ เอามาเพิ่มละ
From fire reborn!
แรงขึ้น มา โอเค ยังไหวอยู่ ยังไหวอยู่ อืม โอเค ไม่มีอะไรมากตอนนี้ อือฮึ
So hot right now.
เพิ่มไปอีก
I don't bite much.
นี่
I'm the captain now. Your bases belong to me.
อือฮึ
Let's crack some skulls!
เฮ้ย คืนชีพได้อีก
From the depths, I don't bite much.
ยิง
Come here, I dare you now.
อืม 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 เพิ่มระดับหน่อย มากันข้างบนเพียบเลยนี่ เอามา
One with the storm.
อืม อือฮึ นี่ สกัดไว้ ให้บุกเข้ามาได้ก็พอ สองร้อยสี่สิบ ออกมา เข้ามา อืม โอเค
Hell's Kitchen.
เวฟที่เก้า ยังได้อยู่ ยังได้อยู่
Back to your place.
อืม เหลืออีกประมาณหกเวฟ โคตรอืดเลยพวกนี้
Your bases belong to me. From the depths.
อืม
I don't bite. I'm the captain now.
ไม่มีเกราะ โอเค อืม มาเพียบเลยเอา
Let's crack some skulls!
อือฮึ
Your bases belong to me.
อืม รอรอนิดนึงรอรอ
Come here, I dare you!
เอาเข้ามา
Thunderstruck!
Thunderstruck อือฮึ ย้อนกลับไป
One with the storm.
มาละ ไอโกเลมตัวนั้นอะ ไม่ ไม่ มันไม่ทันเว้ย ไม่มีเงิน โอเค มา
From the depths.
ไปด้านล่าง
So hot right now.
อืม นี่คือ เพิ่มพลังทำลายให้กับทหาร ไปทางนี้
I don't bite.
ยิง เอานี่ยิงมัน
Fight fire with fire.
อืม
Let's crack some skulls.
สกัดไว้ ยิง อืม เอาเลย เอาเลย ลุยลุย นี่มา
Come here, I dare you.
Swift as a coursing river.
ยิง โอ้ย เวละ ชิบหายแล้วกู นี่
Ready to serve.
ไม่ให้หนีเว้ย เอานี่
I'm the captain.
มานี่มานี่
Your bases belong to me. From the depths, I don't fight much.
เวละ
Let's crack some skulls!
อืม
Burn, burn, burn!
เอ้ย แล้วเนี่ย
I'm the captain now. Your bases belong to me. Come here, I dare you.
อืมอืม อืมโอเคไปละ
From the depths, I don't fight
ไม่ได้รางวัลแต้มเต็มอีกแล้ว
much. Light my fire, fire reborn.
มานี่
Growing mayhem.
สตาร์ทเลย คงได้แค่สัก
I'm the captain.
สองดาวหรือมั้งงานนี้
Your bases belong to me.
อืม เข้ามา สิบสองโอ้ไม่ทันไรโดนก็ให้แล้ว นี่
Ready to serve!
อืม โอเค ใช้วิธีการหยุดเขาให้แล้ว อืม
Let's crack some skulls! It's raining rocks! Back to your place!
ย้อนกลับ อืม
Come here, I dare you!
อืม สกัดไว้ โอ้ย กดไม่ทันแล้วต้องสนใจอย่างอื่นแล้ว ออกมา ข้างล่าง ไป
From the depths!
ช่วยหน่อย
Ready to serve! We're the bad guys. Thunderstruck! Thunderstruck!
Thunderstruck โอเค ยิง อืม เข้าปะทะเลย อืม
Let's crack some skulls!
มา
The log is about to blow. The log is about to blow.
อืมอืมโดนเข้าไป ข้างบนเลยเอาเอาเลย
Come here, I dare you!
เอามาอืม โอเค เอานี่ยิง อืมตาย ข้างบนเริ่มแย่แล้ว
I don't fight much.
ไปก่อน โอ้โห
Thunderstruck!
โอเคมา
Raining rocks!
อัปเดตคนมั่งดีกว่า สิบห้าแล้ว เว็บนี้ท่าทางจะไม่ได้ perfect เกมเท่าไหร่
Ready to serve!
อืม
Thunderstruck!
อืม
It's raining rocks! Let's crack some skulls!
กำลังคนไปตรงนี้ อ้าวแล้วจะวาร์ปทำไมเราเออ อืม
Come here, I dare you!
ยั้งมันไว้ มาตรงนี้
I'm the captain now.
ช่วยกันหน่อยเร็วๆ
Too slow.
เพิ่มคนหน่อย
Ready to serve!
อือฮึ เรียบร้อย มันมาข้างล่างกันหมดแล้ว เอามา เข้าไป
Ours is your last breath.
It's raining rocks. Growing mayhem!
อือฮะ มา
Let's crack some skulls!
เดี๋ยวแค่ต้านเอาไว้ให้ได้ก็พอ
Faces belong to me.
นี่ เอาเลย ตายตายตายเร็วๆ อืม
Come here, I dare you!
โอเค
The sky will turn dark. The sky will turn dark.
ออกมา เรียบร้อยหรือยัง ยอมรับเลยว่า Dark Knight แค่เลเวลแรกก็อึดพอแล้ว อ่ะ เอานี่ไป
From the depths.
เรียบร้อย ยังไม่ตาย อืม โอเค อ๋อ แค่เนี้ย เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงแล้วกัน และฮีโร่ตัวใหม่ Is Cloud เอ่อ มังกรน้ำแข็งเหรอ โอเค มีด่านต่อไปอีก ฮีโร่ตัวใหม่ มังกรน้ำแข็งเออจริงด้วย อ่ะ อันนี้ อัพไปเลย โอเค ส่วนเรื่องที่ได้สามดาวนี่เดี๋ยวค่อยมาเก็บกันนอกรอบแล้วกัน อ่ะ ก็สำหรับ part นี้นะครับ ต้องขอหยุดความสนุกของ Kingdom Rush Vengeance part ที่ ยี่สิบสี่ เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ใครชอบอย่าลืมกดถูกใจแล้วก็กดติดตามให้กำลังใจกันด้วยนะครับ ถ้าชอบมากๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คลิปนี้ให้คนอื่นได้ดูกันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราในทุกสัปดาห์นะครับ สำหรับ part นี้ครับ ผม นาย Red Wolf ขอลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ใน part หน้านะครับสำหรับ part นี้ สวัสดีครับ